สวัสดีค่ะ บันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มวงเล็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าไฟฟ้า ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ แปดเก้าแปดสอง เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มวงเล็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าโทรศัพท์ ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ สามแปดเก้าสี่ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่มวงเล็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปที่โปรแกรม Smartbiz Accounting เข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภท คลิกที่ Workflow เลือกลงรายวัน ตรงสมุดรายวันใส่จุด Enter แก้เป็น พี ซี สมุดรายวันจ่าย กดโอเค กด เอฟ สาม เพิ่ม แก้ไขเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า ช่องรายละเอียด พิมพ์เป็น จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ กด เอฟ เจ็ด ลิงก์ กดเพิ่ม เลือกรหัสกลุ่มเอกสารเป็น พี ไอ เอ็น วี underscore พี อาร์ โอ ดี ใบส่งของทับใบกำกับภาษีสดเชื่อ วงเล็บ ธุรกิจซื้อมาขายไป ประเภทเอกสารใส่จุด Enter เลือกเป็น บี อาร์ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินบิลเงินสดซื้อ เลขที่อ้างอิง ใส่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เจ้าหนี้ ใส่จุด Enter เลือก เอส ศูนย์หก การประปานครหลวง ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษีกด Yes ช่องเงินก่อน แวต สองพันหนึ่งร้อย บาท ประเภท แวต ใส่จุด Enter เลือก หนึ่ง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึก กดเพิ่ม เลือกรายการกลุ่มเอกสาร พี ไอ เอ็น วี underscore พี อาร์ โอ ดี ใบส่งของทับใบกำกับภาษีสดเชื่อธุรกิจซื้อมาขายไป ประเภทเอกสาร ใส่จุด Enter เลือก บี อาร์ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินบิลเงินสด เลขที่อ้างอิง พิมพ์ แปดเก้าแปดสอง เจ้าหนี้ ใส่จุด Enter เลือก การไฟฟ้านครหลวง ใช้รหัสเจ้าของบัญชี รายละเอียด พิมพ์ว่า ค่าไฟฟ้า ยอดเงินก่อน แวต สามพันหนึ่งร้อย บาท กด เอฟ สิบ บันทึก โทษนะคะ ประเภท แวต ใส่จุด Enter เลือก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กด เอฟ สิบ Save กดเพิ่ม เลือก พี ไอ เอ็น วี ซี underscore เอส อี อาร์ วี ใบส่งของทับใบกำกับภาษีสด ธุรกิจบริการ ประเภทเอกสาร ใส่จุด Enter เลือก บี ยู ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินบิลเงินสด บริการ เลขที่อ้างอิง ใส่ สามแปดเก้าสี่ เจ้าหนี้ใส่จุด Enter เลือกบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน กด Yes ช่องรายละเอียด พิมพ์ว่า ค่าโทรศัพท์ ยอดก่อน แวต หนึ่งพันสองร้อย บาท ประเภท แวต ใส่จุด Enter เลือก หนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กด เอฟ สิบ บันทึก กดเพิ่ม เพื่อทำภาษีหัก ณ ที่จ่าย เลือก พี ที เอ เอ็กซ์ อันเดอร์สกอร์ สามห้าสาม ใบภาษีหัก ณ ที่จ่าย วงเล็บเราหักเขา ประเภทเอกสาร ใส่จุด Enter เลือก เอ็กซ์ แอล ใบภาษีหัก ณ ที่จ่ายบริษัทหักนิติบุคคลยื่น ภงด ห้าสาม เลขที่อ้างอิง ใส่ สามแปดเก้าสี่ เจ้าหนี้ ใส่จุด Enter เลือก บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เงื่อนไขการหัก ใส่จุด Enter ใส่หนึ่งหัก ณ ที่จ่าย หัก ณ ที่จ่ายตามมาตรา ใส่จุด Enter ใส่หนึ่งตามมาตราสามเตด ประเภทเงินได้ ใส่ค่าโทรศัพท์ จำนวนเงินได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท อัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ กด เอฟ สิบ Save กดซ้ำหน้าลิงก์ กดซ้ำหน้าลิงก์ ระบบจะขึ้นว่าให้เครื่องรวมยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้ กด Yes ที่ช่องชื่อบัญชีรายการแรก แก้จากซื้อสดเป็น ค่าน้ำประปา จำนวนเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท ที่รายการที่สอง แก้จากภาษีซื้อเป็น ค่าไฟฟ้า จำนวนเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บรรทัดที่สาม แก้ไขเป็น ค่าโทรศัพท์ จำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท รายการที่สี่ ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ลบออกก่อนนะคะ แก้ไขเป็น ภาษีซื้อ เราคิดภาษีซื้อโดยการใช้เครื่องคำนวณกด เอฟ สิบเอ็ด สองพันหนึ่งร้อย บวก สามพันหนึ่งร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย คูณ เจ็ด หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท รายการที่ห้า ภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย จำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย คูณ สาม หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สามสิบหก บาท รายการที่หก เงินสด กด เอฟ สอง ดุล โทษค่ะ ลองไปลบรายการที่เจ็ดออกก่อน มาที่รายการที่หก กด เอฟ สอง ดุล เป็นเงิน หกพันแปดร้อยสิบสอง บาทถูกต้องนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึก เครื่องจะรันหมายเลข Voucher ให้กด Yes รายการนี้เรียบบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออก กด Yes จะมี Voucher ขึ้นมาให้อีกหนึ่งรายการค่ะ เรียบร้อยค่ะ